กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะ
อ้าว แต่ต้องจากกันแล้วนะม้วย
ใกล้จะหมด ใช่ค่ะ
คืออาจารย์จริงๆเลยเนี่ยเป็นช่วงที่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านกำลังกลับบ้านเนี่ยชมรายการเต็มๆอยากมีทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ดีไหม
อืม จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้โห เยอะไปไหม
<laughs> ครบทุกวันเลย
เอาเว้นว่างไว้ทำภารกิจบ้างเถอะ
ค่ะ
อ่ามา
เอาล่ะนะคุณผู้ชมยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอสเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงยังออกแบบลายเซ็นกันได้อยู่นะ
ครับ
มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยนะคะ
มาที่คุณ
คุณออนรัตคุณออนรัชตาทุกใจมีแต่คนเบียดเบียนค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าเวลาทุกข์ใจนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรานิดนึงคือบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าไหมว่าสิ่งที่คือต้องเรียกว่าความสมมุติที่เกิดขึ้นในสังคมมันเยอะนะฮะบางครั้งอย่าไปว่าเป็นของท่องแท้ไม่ว่าคำพูดไม่ว่าคิดร้ายทำร้ายที่จะเกิดขึ้นในจิตใจเราฉะนั้นอภัยซะนะครับสิ่งที่ไม่ดีแล้วลองมองงานดีเหรียญน่ะมันมีหลายด้านแต่ถ้าเหรียญนั้นมีสองด้านถ้าเราคิดในมุมลบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่อยากใช้เลยแต่ถ้าคิดในเชิงบวกแล้วนะมันเป็นอุทาหรณ์ทำให้รู้จักรู้จักคนมากขึ้นเท่านั้นเองฉะนั้นออนรัชตาเชื่อเลยครับว่าคุณยังมีพื้นฐานที่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีธรรมะเป็นเครื่องเกื้อหนุนแห่งคุณงามความดีอยู่นะพยายามนะฮะนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานแล้วก็แผ่อภัยทานแผ่เมตตาให้เขามันก็จะทุเลาได้นะครับออนรัชตาสู้เขานะครับ
อืม อืม คุณออนรัชตา
ด้วยลายเซ็นนี้เลยนะฮะ อ่ะครับมอบให้เลยครับลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิต
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เด็กชายศักดิ์ชนินนะคะ
ครับ
บูชาอะไรดี
นะครับให้บูชานะพาบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับพาน้องไปเนี่ยนะฮะด้วยดอกบัวสองกำนะครับลองพับลองจีบให้สวยๆนะฮะแล้วคุณแม่พาไปนิดนึงนะศักดิ์ชนิน
จ้ะลายเซ็นด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ชมที่จะนำรายชื่อนะคะ เข้าร่วมพิธีการอย่าลืมระบุนะคะ
ครับ
วันเดือนแล้วก็ปีเกิดแบบนี้เข้ามาด้วย
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอัญชิตถา
ครับ
ถามว่าชื่อนี้ดีหรือเปล่าคะอาจารย์ แฟนก็จะกลับมาคืนดีไหม
นะครับถ้าเปลี่ยนชื่อแฟนกลับคืนมาก็ดีนะ
นะ
ฟังนะอาชิตถามเวลาแฟนไปมันเห็นตัวเองมากขึ้นนะฮะสภาวะอารมณ์ความรู้สึกความผัวโหยหาห่วงใยมันก็รู้สึกว่าความเอื้ออาทรมันจะเกิดขึ้นเขาอยู่กับเราเนี่ยนะอยู่ได้นะอยู่ระดับความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรที่แท้จริงมันก็บางครั้งเนี่ยในความรู้สึกเป็นเพื่อนมันย่อมจะมีแรงปะทะเกิดขึ้นลิ้นกับฟันยังกระทบนะฮะบางครั้งเขาพ่อเลือดอย่างเชื่อเฉือนนะทีนี้แล้วเนี่ยนะก็ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราคิดนะพยายามจะรื้อฟื้นของเก่าของเดิมแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่โอกาสกลับคืนมามีครับ
อืม
อะไรดีเสริมกระดวงต้องประเภทการค้าขายของชำดีที่สุดครับอันชิตถา
คุณ คุณอัญชิตถานะคะ คุณผู้ชมมีคำถามก็ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราว หรือว่าออกแบบลายเซ็นกันแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
คุณวิทูลถามเรื่องของคู่ครองค่ะ
ดี
คู่ครองดีด้วย
ง่ายไปปะ <laughs> ยังนะยังไม่จบตรงนั้นวิทูลฟังอย่างนะคู่ครองของคุณเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาแล้วเนี่ยมาเหมือนกับมาแค่เพียงผิวเผินแล้วก็ตั้งไว้เป็นแค่นะฮะมิตรภาพเล็กๆก่อน กำลังจะพัฒนามีครับฉะนั้นคนที่คนที่เขาพัฒนาเป็นคู่ครองเนี่ยจะมีอายุน้อยฝ่าแล้วค่อนข้างมีรูปรูปลักษณ์ตัวเล็กผมยาวฉะนั้นแล้ววิทูลนะครับตั้งมั่นเลยนะครับว่าเวลาจะมีคู่ครองต้องมีเสมอเหมือนซึ่งกันก็คือคุณธรรมฉะนั้นวิทูลเป็นคนปฏิบัติหาคู่ครองที่ปฏิบัติเสมอเหมือนตัวเองแล้วจะดีครับ
อืม คุณวิทูลนะคะ
วิทูลครับ
ทุกคำถามมีคำตอบค่ะจะเป็นเรื่องราวความทุกข์ในชีวิต
ครับ
หรือว่าเนี่ยแหละค่ะจะเป็นเรื่องของคู่ครองเองก็ตามส่งเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์กันได้
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
เด็กชายอมรเทพ
ชื่อเล่นชื่ออาร์ม
ชื่อเล่นชื่อน้องอาร์ม ขอลายเซ็น ผมขอถ่ายรูปลายเซ็นจากหน้าจอนะครับ
โอ้โห
นี่
น้องอาร์มถ่ายรูปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์จัดตัวให้นะนะแป๊บนึงนะฮะหน้าจอนั้นติดอาจารย์ไปแน่เลยนะครับ
เดี๋ยว จ้า
เอาทั้งอมรเทพทั้งชื่อเล่นเผื่อมาให้แฟนคลับ
อ๋อ
น้องอาร์มนี่เขามีเสน่ห์คือเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขามักจะมีรักยิ้มเล็กๆเกิดขึ้นนะฮะยิ้มรอยนี้ให้คุณ
อ๋อ ค่ะ
อ่านะครับมาดูอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
น้อง
กดไลค์ก่อนครับ <laughs> ไม่ใช่
น้อง น้องอมรเทพน้องอาร์มนี่เตรียม
อ่ะเขียนให้กับอาร์มเทพ เก็บกล้องแหม
กล้องถ่ายรูปเลยนะคะอาจารย์
ไม่นานๆก็จะมีคนหลวมตัวมาถ่ายอาจารย์ทีนึงแป๊บนึงอ่ะน้องอาร์มลายเซ็นนี้ ลายเซ็นบนคือใช้ตอนโตลายเซ็นเล็กๆเวลาเซ็นให้แฟนคลับตัวเองนะครับ
นี่
มาเห็นไหมลายเซ็นแฟนคลับนะเผื่อเป็นศิลปินน้องก็มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับแม่ส่งเสริมเลยนิเทศนะครับทางนิเทศ
อ่า
ครับ
จ้ะเอาล่ะ ตอนนี้มาในเรื่องราวของตำราความเชื่อโบราณกันบ้างดีกว่า
ครับ ได้แล้ว
เรื่องราวของเพชรหน้าทั่งนะเป็นอย่างไร
ครับ ได้แล้ว
บูชาแล้วดีอย่างไรนะคะ ฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
เชิญครับ กับตำราความเชื่อวันนี้นะครับหัตถจิตเรื่องเกี่ยวกับของเพชรหน้าทั่งเพชรหน้าทั่งเชื่อกันว่าเป็นนะธาตุกายสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์รองจากเหล็กไหลมีอานุภาพด้านโชคลาภเรียกเงินเรียกทองได้จะมีลักษณะท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นโลหะผสมเหล็กนะฮะผสมนะแล้วก็มีผึกนะตกผลึกเล็กๆฝังอยู่นะภายในเป็นหินธรรมดาคล้ายกับเหล็กไหลที่เกิดขึ้นในตามธรรมชาติจะเกาะอยู่ตามไหนเกาะตามผนังถ้ำมีลักษณะสี่เหลี่ยมและหลายเหลี่ยมก็ตามท่านก็จะเห็นอยู่บางคนก็เรียกว่าเหล็กสายฟ้าโบราณเชื่อกันว่าเพชรหน้าทั่งเป็นธาตุกายสิทธิ์เมื่อผู้เป็นเจ้าของนะได้เก็บรักษาไว้ก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีเมตตามหานิยมนะบางทีเนี่ยก็จะมีแร่ทองคำฝังอยู่นะฮะแต่แล้วอิทธิฤทธิ์ทางพุทธคุณเพชรหน้าทั่งท่านผู้ชมถ้าใครมีแล้วเนี่ยคุ้มครองป้องกันภัยพานทั้งปวงเรียกทรัพย์ดับหนี้ทวีโชคสามารถดูดซึมซับพิษบางคนนะถูกนะแมลงสัตว์กัดต่อยก็สามารถเอาวางนะฮะแล้วก็แช่น้ำก็ได้เขาก็จะดูดนะฮะหรือถ้าเป็นงูสวัสด์เนี่ยให้ฝนละลายกับน้ำสาวข้าว ผสมเสร็จแล้วเป็นไงต่อก็ทาบริเวณที่เป็นบริเวณที่เป็นงูสวัสด์หรือว่าเริมขึ้นมาก็จะทุเลาหายได้การบูชาเพชรหน้าทั่งมหามงคลนะให้บูชาด้วยดอกมะลิหรือน้ำฝนมีพระคาถาด้วยท่านผู้ชมบางท่านที่มีนะจุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนะสิ่งตัวนั้นน่ะท่านก็สามารถเก็บไว้กับตำราความเชื่อวันนี้ครับเพชรหน้าทั่งครับ
จ้ะเอาล่ะนะคะ ตอนนี้มาในส่วนของจดหมายกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอ่ามาจดหมายครับ
คุณสิโรรัตน์นะคะ ส่งมาจากสมุทรปราการบอกว่า
ครับ
ถามว่าอาชีพที่ทำอยู่เสริมสวย ถูกกับดวงชะตาหรือเปล่า
อ่าเสริมสวยดีไหมนะครับอ่าเสริมสวยเครื่องสำอางของหอมไปได้ดีนะครับเสริมนิดนึงสมุนไพรเดี๋ยวนี้นะเขาใช้สมุนไพรนะหรืองานด้านสปานะครับนะงานด้านเสริมสวยนวดหน้าต่างๆไปได้ดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ นะคุณสิโรรัตน์
ครับ
แล้วบอกว่าตั้งแต่ดูรายการอาจารย์มามีความศรัทธามาก เพราะว่านับถือครูประกำช้างตั้งแต่ปู่ย่า
โอ้โห
จนถึงรุ่นหลาน
นั่นแหละฮะครับเก็บไว้ดีๆนะครับนะครับ
โอ้ นี่บอกหวังว่าสักวันจะมีโอกาสได้พบกับอาจารย์อยู่สมุทรปราการ
อ่ะมาเจอกัน
สี่ห้าธันวาคมอ่า
นี่ไงเดี๋ยวเจอนะสี่ห้าเจอแน่สุดประการนะครับ
ค่ะ ต่อมาคุณกฤษค่ะ ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จเลย ขอคำชี้แนะจากอาจารย์
ครับได้เลยทำอะไรไม่สำเร็จนะฮะเริ่มต้นที่ดีนะฮะทุกอย่างมีชัยกว่าครึ่งณรอบปีนี้คุณกิตกำลังจะดำเนินการสิ่งต่างนะฮะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ลายเซ็นนี้เสริมในธาตุทั้งสี่นะครับ
มาในส่วนของทางอีเมล address กันบ้างนะคะ
ครับผม
คุณวนิดาเลขบ้าน เจ็ดหนึ่งแปด อยู่แล้วการเงินดีไหมคะ
การเงินคล่องตัวไหมเสริมนะฮะเลขเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยเป็นเลขที่เหมาะสมในด้านการค้าหรือถ้าเป็นจดทะเบียนบริษัทก็ตามไอ้ที่เนี้ยใช้ได้ดีมากเลยครับนะวนิดาลายเส้นครับ แต่ระวังนิดนึงนะครับในห้องน้ำมีรอยรั่วรอยร้าวรอยแตกให้ระวังนะ ตั้งภูด่างไว้นิดนึงนะครับ
คุณวัชรินทร์อีกท่านหนึ่งนะคะ เลขทะเบียนรถ หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างบูชาอะไร
หกหนึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่มีความชัดเจนกับเรื่องความคิดแล้วก็เป็นผู้นำสูงฉะนั้นยอมให้เป็นนะฮะแล้วก็บริหารให้ดีนะทุกอย่างเน้นเรื่องงานนะครับรอบปีนี้งานมีปัญหาบ้างแต่กำลังจะลื่นไหลผ่านได้ดีนะครับ วัชรินทร์หลายเส้นจัดไปเลยครับ
เอาละค่ะนี่คุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถจะส่งเรื่องราวจะเป็นจดหมายก็ตามเนี่ยเข้ามาได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมนะคะใครที่อยากที่จะไปร่วมพิธีการนะวันที่สี่และห้าธันวาคมเตรียมตัวให้พร้อมนะคะไปเจอเจอกันได้
กิจหมดนะฮะครับ กิจที่ได้บูชากันไว้ครบถ้วนจำนวนเต็มนะฮะนะฉะนั้นท่านอยากจะได้นะฮะต้องหลังไมค์กันแล้วว่าจะมีเหลืออยู่เปล่าคงนะมีคงไม่มีแล้วนะฮะคงจะไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของพิธี เก้าเก้าเก้า มหามงคลก็ปิดทุกโครงการกันแล้วนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะร่วมกันนะเดินทางไปที่วัดเซี่ยวน้อยวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ก็สามารถเดินทางที่จะไปร่วมบุญกับอาจารย์ได้นะคะเห็นด้านหน้าแบบนี้เลยนะ
ใช่
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะคะก็ไปเจอเจอกันไปร่วมบุญกันในการสร้างวิหารกลางนากันด้วยนะคะแล้วก็นะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วการอบรมกสิณไฟนะคะวันที่
ใช่ครับฝากไว้นิดนึง
สามสิบ
เตรียมตัวเลยฮะ
พฤศจิกายน
ครับ
อันนี้ไม่เปิดแล้วนะครบเต็มจำนวน
เต็มจำนวนนะครับ
จ้านะคะก็ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวไปเจอเจอกันที่หน้างานเช็ครายชื่อตัวเองแต่งกายให้สุภาพนะคะขอเป็นชุดขาวหรือว่าเสื้อขาวกางเกงขายาว นะคะแล้วก็เราจะไปเจอเจอกันที่โรงเรียนสิงห์สมุทรนั่นเองนะคะที่จังหวัดชลบุรีฉะนั้นชาวชลบุรีหรือว่าคนที่ลงทะเบียนแล้วเราจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันด้วยแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะทุกรายชื่อทุก
ครับผม
เอส เอ็ม เอส จนกว่าจะจบรายการนี่แหละค่ะเราจะรวบรวมตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงประมาณต้นเดือนธันวาคมเพื่อที่จะนำรายชื่อนั้นเข้าร่วมพิธีวันที่สี่และห้าธันวาคม
เตรียมพร้อมกัน
ที่วัดจระเข้ใหญ่นั่นเองนะจังหวัดสมุทรปราการ
บุญใหญ่นะครับบุญใหญ่รวมถึงนะท่านใดนะฮะที่จะมาร่วมงานวันที่สี่ที่ห้านะครับหลังจากนี้ไปก็สามารถไปร่วมงานได้เลยนะครับโดยไม่ต้องนะฮะลงทะเบียนแล้วนะฮะเพราะกิจกรรมพิเศษนะก็เต็มกันแล้วนะฉะนั้นหน้างานอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆไงก็ตามไปพบกันที่นั่นนะฮะสี่ห้านะครับ
ลงทะเบียนแล้ว ค่ะ อืม แต่เอาล่ะ
ธันวาคม
นะและคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถติดตามชมรายการหัตถจิตได้นะคะสามวันเต็มๆแบบนี้เลยวันพุธถึงวันศุกร์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งมวลและอาจารย์ฐานลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ